นี่มา โอ้ โห มันมันขนาดนั้นเลยเหรอลูกฮะ ป้า โอ้ โอ้นี่ <laughs> ลูก
แค่ตัดขนอะไรจะบ่นขนาดนี้
แต่ขนลูกนะก็เข้าใจว่าทรงมันไม่สวยอยู่ตอนนี้แต่เดี๋ยวจะแก้ทรงให้ เออ นี่หนูเห็นตัวเองในกระจกแล้วใช่ไหมหนูถึงได้บ่นขนาดนี้เนี่ยดิใช่เดี๋ยวพี่ช่างจะแก้ทรงให้ ก็ทรงเดิมนี่ มันเป็นริ้วเป็นรอยไง ก็ก็จะตัดให้ใหม่อยู่
พอแล้วค่ะวอนว่า อะไรจะอะไรจะเสียใจขนาดนั้น
ไม่ต้องเสียดายขนมันเป็นสังกะตังเจ้าของเลยตัดให้แต่ทรงมันไม่ได้ใช่ไหมเขาก็พามาแก้ทรงนี่ไง ก็หนูก็ออกมาแล้วจะได้ตัดขนกัน ใช่หนูหนูไม่ชอบทรงนี้แต่ว่าหนูต้องอยู่กับทรงนี้สักพักหนึ่งก่อนเพราะว่ามันเป็นสังกะตัง เออเจ้าของตัดมาให้เองนะแล้วก็เนี่ยนะครับมันเป็นขั้นบันไดแบบนี้เจ้าของก็เลยอยากให้เราแก้ทรงให้ นะแต่น้องก็อืมบ่นจังเลยแล้วก็ไม่ยอมให้เราจับออกมาจากกรง